นอมฮูเตนคือหนึ่งในเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ Delta Force ใน Operation Gothic Serpent เขาและทีมได้เข้าไปปฏิบัติภารกิจ เขาทำภารกิจสำเร็จลุล่วง ก่อนที่ทุกอย่างเริ่มผิดพลาดตั้งแต่วินาทีที่เครื่องบิน Black Hawk ลำหนึ่งถูกยิงตก และจากภารกิจจู่โจมและจับกุม ก็กลายเป็นภารกิจช่วยเหลือในเวลาต่อมา เรื่องราวของเขาได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ ตัวละคร Delta Force ที่ชื่อว่าฮูดในหนัง Black Hawk Down ผู้เป็นเจ้าของวลีเด็ด นี่คือความปลอดภัยของผม อันโด่งดังและในวันนี้ เราจะมาสัมภาษณ์โนมฮือถึงแชร์ประสบการณ์ รวมไปถึงเรื่องเล่าชีวิตของเขาหลังจากเหตุการณ์ Black Hawk Down กันครับ ถ้าจะมีอะไรสักอย่างที่ได้รับจากการสู้รบ นั่นคือเวลาคุณทำอะไรก็ตาม มีสติเอาไว้ อย่าสติหลุดเด็ดขาด เหตุการณ์จริงมันไม่ได้ดีอย่างที่คิด และมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดเหมือนกัน แต่จำเอาไว้ว่าก้มหัวให้ต่ำ และหาทางเอาตัวรอดออกไปให้ได้ ฮูเตนกล่าวไว้ในบทสัมภาษณ์ ย้อนกลับไปในช่วงหน้าร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หน่วย Delta Force ปฏิบัติการร่วมกับ ยู เอส Ranger ในภารกิจการจับกุม หรือสังหารโมฮัมหมัด ฟาราเอดิด ผู้นำหัวรุนแรง ที่เป็นเบื้องหลังการสังหารหมู่และทรมานประชาชนผู้บริสุทธิ ภายในพื้นที่เมืองโมกาดิชู ประเทศโซมาเลีย ในวันที่ สาม ตุลาคม ทางหน่วยข่าวกรองได้รับข้อมูลมาว่า กลุ่มเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไอดิดที่เป็นเป้าหมายหลัก มีแผนที่จะนัดประชุมในอาคาร และนั่นทำให้เกิดปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Operation Gothic Serpent ซึ่งภารกิจหลักคือการบุกเข้าจับกุม บุคคลสำคัญ เก็บข้อมูล และควบคุมตัวออกจากพื้นที่ ซึ่งในตอนนั้นทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่น จนกระทั่งจุดเปลี่ยนคือตอนที่เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ที่คุ้มกันอยู่ถูกยิงจนตกไปในพื้นที่ของชาวโซมาเลีย เหตุการณ์นั้นทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ จากภารกิจที่ควรจะจบภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง กลับกลายมาเป็นปฏิบัติการช่วยเหลือและปะทะต่อเนื่องกับชาวโซมาเลีย ยาวนานเกือบสองวันฆ่าชีวิตเจ้าหน้าที่สหรัฐถึง สิบแปด นาย และชาวโซมาเลียหลักร้อยคน ฮูเตนเริ่มรับใช้ชาติในสังกัดกองทัพบกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้รับการบรรจุเข้าหน่วย Delta Force ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และเขาได้เกษียณตัวเองออกจากราชการในปี สองพันเอ็ด เขาได้ผ่านสมรภูมิหนักๆมาหลายที่นอกเหนือจากโมกาดิชู ไม่ว่าจะเป็นแถวแถวเลบานอน จอร์แดน บอลคาน ปัจจุบันเขากลายมาเป็นเจ้าของกิจการขายซิการ์และวิสกี้ของเขาเอง ในชื่อแบรนด์ว่าฮูเตนยัง ซึ่งเป็นกิจการที่ตัวเขาได้หุ้นกับเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมานาน ทิมยังและตัวเขายังเป็นเภสัชกรที่คอย support เพื่อนทหารผ่านศึก จากอาการติดยาแก้ปวดเรื้อรัง และยังคงปฏิบัติหน้าที่จนถึงปัจจุบัน และนี่คือบทสัมภาษณ์ของเขา พอผมลองมองย้อนกลับไปสมัยเพิ่งเข้าหน่วยแรกๆ ผมคิดว่าสิ่งแรกๆที่คนทั่วไปนึกถึงเดลต้า นั่นคือชายล่ำล่ำหุ่นนักกีฬาที่เหมือนกับทุกคนหลุดออกมาจาก เอ็น เอฟ แอล นักกีฬาอเมริกันฟุตบอลในลีกระดับประเทศ มีความแข็งแรงดุดัน แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป แต่เอาเข้าจริงๆไม่ใช่เลย สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากทหารหรือบุคคลทั่วไป มันคือรูปแบบกระบวนความคิด ความมีระเบียบวินัย การจัดระบบที่เข้มแข็ง และมีความพร้อมในทุกๆการกระทำของเขาจะมีการเตรียมการล่วงหน้าเสมอ ในตอนที่คุณยังอยู่ในหน่วยทั่วไป เวลาคุณไปออกรบหรือไปประจำการ คุณมีโอกาสได้กลับมาบ้าน พักผ่อนกับครอบครัว และรอช่วงเวลาที่จะได้กลับไปประจำการต่อ แต่กับการอยู่เดลต้า มันไม่ใช่แบบนั้น ตลอดเวลา สิบห้า ปีที่ผมรับราชการ ไม่เคยมีสักวันหนึ่งที่ผมจะละเลย หรือลืมว่าจะต้องเช็คอุปกรณ์รวมถึงเสื้อเกราะและอาวุธปืนของผมให้อยู่ในสถานะพร้อมปฏิบัติการ เพราะในทุกนาทีในชีวิต คุณอาจจะถูกเรียกไปปฏิบัติภารกิจเมื่อไหร่ก็ได้ มันเป็นความเครียดและความกดดัน เป็นเหมือนกับเชือกที่ลากจิตใจเราไว้ และเราเรียกกันว่า the short sting ซึ่งด้วยหน้าที่การงานของเรา มันกลายเป็นสามัญสำนึกที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นความฟิตของร่างกาย ความสามารถในการยิงปืนอย่างแม่นยำราวจับวาง ภาษาและการสื่อสาร ทุกเทคนิคในการดำเนินกลยุทธ์ คุณจะต้องมีความเชี่ยวชาญ และมีความพร้อมเสมอ คุณไม่สามารถปล่อยตัวให้การ์ดตกได้ นั่นคือสิ่งที่อยู่ในหัวพวกเราเสมอมา และนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเรามีความแตกต่างจากหน่วยทั่วๆไปในกองทัพ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคนอาจจะมองว่า เฮ้ นี่อาจจะเป็นคำตอบของเจ้าหน้าที่เดลต้าที่ดีคนหนึ่งเฉยๆละมั้ง แต่ผมจะบอกแบบนี้ละกัน ในบรรดาเจ้าหน้าที่เดลต้าทั้งหมดที่ผมร่วมงานด้วยตลอดชีวิตราชการ ผมไม่เคยเจอใครที่ใช้ชีวิตแตกต่างจากที่ผมพูดมาข้างต้นเลย ไม่มีเลยแม้แต่คนเดียว ทุกคนใช้ชีวิตตามวิถีแบบนี้หมด ผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่ง ผมพยายามอย่างหนักมากๆที่จะเข้ามายังหน่วยนี้ ผมมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหน่วย เหมือนเหมือนกับทุกคนที่เข้ามาอยู่ในจุดเดียวกัน และนั่นทำให้ผมรู้สึกว่าผมจะต้องทำทุกอย่าง เพื่อไม่ให้พวกเขาผิดหวัง ฉะนั้นในทุกๆวัน สิ่งเดียวที่ผมโฟกัสในชีวิตตอนนั้น คือผมจะต้องมั่นใจได้ว่า ผมจะไม่กลายมาเป็นคนที่คอยถ่วงคนอื่น หรือทำให้คนอื่นในทีมผิดหวัง ในช่วงแรกที่ผมได้เข้าหน่วย ตอนนั้นผมยังโสด และยังไม่มีครอบครัว ซึ่งนั่นเป็นเรื่องง่ายมาก ในการบริหารชีวิต หลายคนคนที่ผมรู้จัก มีครอบครัวอยู่ก่อนที่จะได้บรรจุเข้าหน่วย และเมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องใช้เวลามากถึง สามร้อย วันต่อปี ในการปฏิบัติหน้าที่ และเมื่อถึงเวลาที่คุณกลับมาบ้าน แม้ว่าตัวคุณจะอยู่ที่บ้าน แต่คุณจะไม่ได้รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เพราะคุณถูกฝึกมาชีวิตคุณอยู่กับภารกิจมากกว่าบ้านของคุณ นั่นทำให้ชีวิตครอบครัวเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆสำหรับพวกเขา ทำให้หลายๆ ครอบครัวรู้สึกว่าสามีคุณพ่อของเขาเปลี่ยนไป สำหรับผมมันง่ายกว่ามาก และดูเป็นข้อได้เปรียบที่ตัวผม ยังไม่มีครอบครัวตลอดช่วง แปด ปีแรกของการเข้าประจำการในหน่วย หลังจาก แปด ปีแรกผ่านไป ผมเริ่มปรับตัวกับมันได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และผมมีโอกาสได้พบกับผู้นำที่ดี เขาเคยมีประสบการณ์การรบ รวมไปถึงบัญชาการรบสมัยสงครามเวียดนาม เขาได้ให้ข้อคิดดีๆ ในการใช้ชีวิตกับผม จนผมสามารถสร้าง balance ชีวิตได้สำเร็จ trick ของมันก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไป เปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องซีเรียสว่าคุณจะเหนือกว่า หรือจะมีคนเหนือกว่าคุณ ลองปล่อยวางและลองก้าวออกไปข้างหน้าแบบสบายๆ ในแบบที่เราสบายใจดูบ้าง ชีวิตไม่จำเป็นต้องซีเรียสกับทุกเรื่องเสมอไป และนั่นก็ช่วยผมได้เยอะมากจริงๆ มันมีผลต่อชีวิตของผม แนวคิดนี้ช่วยในการตัดสินใจหลายๆ อย่างในชีวิตมากมาย แม้กระทั่งการที่ผมตัดสินใจที่จะออกจากกองทัพ และสมัครเข้าเรียนเพื่อเป็นเภสัชกรประจำโรงพยาบาลทหารผ่านศึก จุดเปลี่ยนของผมเลย คือการที่ผมสูญเสียเพื่อนของผมไปจากอาการเสพยาเกินขนาด ซึ่งมันดูเป็นเรื่องปกติของอดีตทหารประจำการในยุคนั้น พวกเราทุกคนล้วนผ่านการสู้รบ พวกเรามีบาดแผล ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ โดยเฉพาะกับเจ้าหน้าที่รบพิเศษ พวกเราเจอกับความเจ็บปวดหลายๆ รูปแบบ ได้รับบาดเจ็บมากมาย นั่นทำให้พวกเราคุ้นชินกับการทานยาแก้ปวด หรือยารักษาต่างๆ สุดท้ายมันก็นำพาให้พวกเราบางคนต้องพึ่งพามัน บางคนถึงขั้นเสพติดเพียง เพราะต้องใช้ยาแก้ปวดดังกล่าว ถึงจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาสามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้ นั่นทำให้ผมตั้งใจที่จะศึกษาในวิชานี้ มองหาสาเหตุของการเกิดปัญหา และวิธีแก้ไขมันให้ถูกต้อง ทำให้ผมเลือกภารกิจชีวิตใหม่ของผม นั่นคือผมต้องการช่วยเหลือเพื่อนทหารให้หลุดพ้นจากการเสพติด การใช้ยาแก้ปวด ผมอยากให้พวกเขากลับมาใช้ชีวิตอย่าง นอกจากนี้การตัดสินใจเปิดแบรนด์วิสกี้และซิก้า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมเลือกทำเพราะความสบายใจเหมือนกัน พวกเราเริ่มกิจการนี้จากการทำซิก้า เพราะพวกเราชอบสูบกันมากๆ คราวนี้ปัญหาก็คือการที่เราจะหาวิสกี้ที่มันเข้ากันได้กับซิก้านั้นค่อนข้างยาก เราก็เลยมาจบที่การทำวิสกี้เพิ่มขึ้นมาด้วยซะเลย และมันก็โอเคมากๆนะ ผมว่าผมมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณในแบบที่เป็นตัวผมเอง และสบายใจที่สุดละ ผมชอบซีรีส์เรื่อง Band of Brothers นะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่เก็บความรู้สึกทุกอย่างของความเป็นทหาร ครบเครื่องในหนังเรื่องเดียว โดยเฉพาะกับเรื่องความเป็นผู้นำและการลุยเรื่องราวต่างๆไปด้วยกัน ทุกครั้งที่ผมดู ผมมักจะได้ข้อคิดใหม่ๆจากหนังเรื่องนี้เสมอ ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีแรงบันดาลใจอยากเป็นผู้นำที่ดี อย่างน้อยควรดูหนังเรื่องนี้สักครั้ง และก็ถ้าเกิดอยากให้แนะนำหนังอีกสักเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่อง Saving Private Ryan ที่ให้ความรู้สึกคล้ายๆกันกับที่ผมกล่าวมา ถ้าเกิดโลกนี้เกิดเหตุการณ์ซอมบี้ระบาด สิ่งแรกที่คุณจะทำคือกระสุน ห้าจุดห้าหก สัก หนึ่งหมื่น นัด และปืน เอ็ม สี่ พร้อมกับดอทและกล้องมองกลางคืน ความจริงมันมีเรื่องราวเยอะแยะเลยนะ ที่ทำให้ผมรู้สึกกลัวมากๆ แต่เรื่องนี้คือที่สุดสำหรับผมเลย มันคือการโดดร่มครั้งสุดท้ายในชีวิตราชการ คือในตอนนั้นผมเพิ่งเซ็นเอกสารลาออกจากกองทัพบกหมาดๆผมกำลังจะเดินออกไป และก็เจอกับคู่หูในทีมของผม เขามองหน้าผมและก็พูดว่า เฮ้ วันนี้เรามีซ้อมโดดร่มกัน มาด้วยกันไหม ผมตอบเขาไปว่าเราเซ็นใบลาออกไปแล้วเพื่อน เพื่อนผมมองหน้าผมและก็พูดว่า เอาน่า โดดร่มครั้งสุดท้ายในชีวิตไง ผมรู้สึกตัวอีกทีก็คือผมติดรถไปกับเพื่อน และก็กระโดดขึ้นเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว ในตอนนั้นผมก็ทำการเตรียมตัวเช็คอุปกรณ์ตามมาตรฐาน และในวินาทีที่โดดออกไปและกระตุกร่ม สิ่งที่เกิดขึ้น นั่นคือการที่ร่มกางผิดพลาด ซึ่งเป็นความผิดพลาดครั้งแรก และครั้งเดียวตลอดชีวิตการรับราชการของผม ซึ่งมันน่ากลัวมาก อุบัติเหตุครั้งนั้นคือร่มหลักกับร่มสำรองของผม มันดันกางออกมาพร้อมกัน ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้นมันมีโอกาสสูงมากๆ ที่ร่มทั้งสองจะพันกัน และถึงจุดนั้นผมไม่มีร่มสำรองเหลืออีกแล้ว และนั่นก็คงเป็นจุดจบของชีวิตผมแน่ๆ แต่โชคดีที่ผมรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย ผมลงถึงพื้นได้ โดยที่ร่มทั้งสองไม่พันกัน ตลอดเวลาผมก็คิดย้อนกลับไปนะ ว่ามันคงเป็นเรื่องตลกดี ผมเป็น Delta Force มาตลอด ไม่เคยเกิดปัญหาเลยสักครั้ง แต่ดันมาเกิดปัญหาความผิดปกติ ครั้งแรกในชีวิตในการโดดครั้งสุดท้าย แถมในตอนนั้นผมไม่ได้รับราชการแล้วด้วยนะ เรื่องที่รู้สึกภูมิใจมากที่สุด นั่นคือความรู้สึกตอนที่ได้รู้ว่าผมกำลังจะเข้าหน่วย Delta Force ครับ นึกภาพออกไหม ในเวลาที่เราทุ่มเททุกอย่างเพื่อสิ่งหนึ่ง จนกระทั่งมันได้ผล มันรู้สึกคุ้มค่า คุณรู้สึกได้ถึงความรับผิดชอบ และอะไรหลาย ๆ อย่างมากมายกำลังจะเข้ามาในชีวิต จนกระทั่งในวินาทีที่คุณนั่งอยู่ที่เก้าอี้ในขณะที่ผู้บังคับบัญชาของคุณ มองหน้าคุณและพูดว่ายินดีต้อนรับสู่ Delta Force วินาทีนั้นคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด และทรงพลังมากที่สุดในชีวิตเลยหากมีการยิงเกิดขึ้น จงก้มหัวให้ต่ำที่สุดจำไว้ว่าทุกสิ่งมันไม่ได้แน่อย่างที่คิด มันไม่สามารถคาดเดา หรือหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เราคิด หรือต้องการได้เป๊ะๆสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดตอนนั้นคือก้มหัวให้ต่ำที่สุด และหาทางเอาตัวรอดให้ได้ สิ่งสำคัญเลยคือคุณต้องมีสติ เมื่อใดที่คุณสติหลุดถึงจุดนั้นมันจะกลายเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเหตุการณ์นั้น จงจำไว้เสมอว่าต้องมีสติในทุกวินาทีในเหตุการณ์ และคุณจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นั้นได้ ผมคิดถึงผู้คนในนั้น คิดถึงเพื่อนผมผมทุกคน แต่ผมไม่คิดถึงการได้ไปประจำการที่นั่น ผมคิดถึงเรื่องราวที่พวกเราผ่านมันไปด้วยกันในตอนนั้นมากกว่า ผมไม่เคยคิดถึงอาหารรสชาติแย่ๆที่ต้องกินเพื่อประทังชีวิต ผมไม่เคยคิดถึงห้องนอนในตู้คอนเทนเนอร์เล็กๆ ผมไม่เคยคิดถึงกำแพงทรายในฐาน ผมไม่คิดถึงอะไรเลย นอกจากผู้คน นอกจากเพื่อนๆของผม และเรื่องราวดีๆของพวกเราที่ผ่านกันมาตลอดหลายปี ตอนนี้สิ่งเดียวที่ผมจะมีให้พวกเขาได้ ก็คือวิสกี้และซิการ์ดีๆ ที่เราจะมานั่งและแชร์เรื่องราวดีๆให้แก่กัน แต่ผมไม่อยากกลับไป ผมไม่อยากกลับไปอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม หรือในบริเวณฐานทัพอีกแล้ว ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องจ่าอาร์ตด้วยนะครับ